สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะและนี่คือรายการแก่เกินไป จะบ้าอะไรกุ๊กไม่อยู่วันนี้อยู่คนเดียวแก่เกินเกมวันนี้นี่ตามคำขอเลยหลายคนอยากรู้ว่าทีมเจ๊ดำมีใครบ้างเล่นแผนไงและเดี๋ยวเล่นให้ดูด้วย เล่นให้เด็กมันดูบอกไว้เลยวันนี้ใครที่เจอเจ๊นะถ้ายิงต่ำกว่า3ลูกนะถือว่าแย่แล้วถ้าโดนเจ๊ยิงได้นะคือต้องวางจอยเลิกเลยไปรดน้ำต้นไม้ล้างลวดน้ำตู้ขายอะไรจะดีกว่าเพราะฝีมือเจ๊นี่บอกว่า The best เดี๋ยวดูนี่เป็นไงบ้าง นี่เป็นทีมเจ๊นะระบบที่ใช้คือแบบนี้ 4 3 3 นั่นแหละแต่ในเกมก็เป็น 4 4 1 2 3 อะไรแบบนี้เนาะก็มีแคสเปอร์นี่แคสเปอร์ชไมเคิลนี่ TB บวก8อารอนบิซาก้านี่ปี19ก็บวก8อันนี้ได้แหวนกะโหลกกะลาช่วยไว้ริโอไอคอนบวก2มัสโมนี่ปี TB บวก8งานลุกชอยนี่นกมันไปซื้อมาให้ไม่น่าไปทรายไว้ที่บ้าน NR เลยหรือใครมาไม่ปรึกษากูสักคำหนึ่งเลยจริงเลยเชียร์จอห์นเบลนี่ก็ซื้อมาให้เหมือนกันไม่ใช่กุ๊กขออภัยอาจารย์กุ๊กนะมีลุลิทีบวก7เวลูนี่ LH บวก5เมมฟิสนี่บวก5แล้วก็ลูกากูนี่20 TS บวก5 CR7 TB บวก8จ้า สำรองนี่เลยซาลาตันซีดานโดยมากจะเป็น PLH ส่วนตัวเจชอบนะ PLH มันใช้งานได้จริงอ่ะ มีโซนมินนี่อาจารย์กุ๊กก็ซื้อมาให้แล้วก็ต้องมีคนมาต้าไว้ในทีมเก่งเก่งเก่งไม่รู้แหละแต่คนโปรดต้องเอาไว้ในทีมสำรองเป็นพวกนี้ไอ้สำรองนะเดอะเปโรโนเวรอนไลกาคันนาเนี่ยพวกไอคอนยังอยู่นะมาเดลมานี่ตัวแรกที่เปิดได้ก็ยังอยู่นะไม่ใช่อะไรนะขายไม่ออก เนี่ยประมาณนี้ทีมฉันลุยเลยแล้วกันเล่นให้เด็กมันดูอยู่ semi-pro league หนึ่งว่ะ แผนพร้อมลุยเขาแบบเกือบ full เชลซีเลยนะมีแค่ข้างบนที่เป็นเมสซี่อัลฟอนโซเดวิสแล้วข้างล่างเป็นลูก้าแอนเนสมี3คนที่ไม่ใช่เชลซีเชลซีล้วนเลยอ่ะ มา โอ้ย ใครด่ากูวะ เฮ้ย โอ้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 เอ้ยฮุมเมลนะเว้ย ใครสั่งใครสอนให้มึง โอ้ย โอ้ยทำไมไม่เคลียร์นะพ่อโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรนิดหน่อยนะ ของนี้มันแก้ไขได้ ล็อกเวลเข้าไปดิ ชิงอย่างสวยยิงอย่างห่วยเลย มงเข้าไป หยดหยด เกือบแล้ว โดน ไป เมมฟิส เมมฟิสโดนดิต่อ อะไรวะ ไปยาวๆ วัสซ่า เอ้า ปะทู ไปแล้วไปเร็วกว่าเห็นไปรัวกู ลูกากู เปิดมงอีสปอร์ตจ้าบอกตรงนี้เลยจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กุลิตทำดีลูก ไป เดอะปา yes <laughs> โดนสิจ๊ะโดนเลย โคตรเซฟแคทเปอร์ ไปแล้วรุกากุ รุกากุ โรเมโลลูกากุไปยาวๆ ล็อกก่อนคืนมา CR7 จานหมดแล้ว เฉียบโอเคใช้ได้นี่ว่าไม่มีใครชมตัวเองเว้ย อีกสักเกมแล้วกันเล่นให้เด็กมันดูเจอใครเนี่ยวิโอเลตโวเทีย อุ้ยเจอน้องวีเหรอโอ้ มิลานเยอะนั่นกาก้าเชฟเชนโกคาราเบรียมาลดินี่เตโอชอบมิลานท่าทางคนนี้ต้องโดน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 แน่แน่ ใช้ได้อะชะจ้า ไม่ได้มีประโยชน์เลยกูทำเพื่อ สวยงามไปดูกับกูข้างในเร็ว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  ซอนยิงหูย ไม่รู้กูไม่เข้าไปข้างในวะ อุ้ย โอ้ยพระพาเซ่หลุดมาแล้วติ๊งตองเลย ติ๊งตองเลยโดนเลยพระพาเซ่ สกัดกันยังไงคราวหน้าไม่เอาแล้วติ๊งตองอีลูกชอนี่นะถ้าไม่เห็นแกบวก8นะออกไปนานแล้ว อุ๊ย ริบอายแล้ว พระพาเซ่ หลุดเดียวมาอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ย หลอดดาร์กเลยลูกนี้ หักนะบอกก่อน ทำดีมาก สวยกุลิต โดนก็ไปดิโอ้โห เหนียวเกินอีหอยหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮูโมช่วยหน่อยวะ เออทำดีมาก มาแล้วกุลิต รัวกูไปไหนวะ โถ่เอ้ย เลี้ยงยาวงี้น่าคบเป็นเพื่อนว่ะจะได้ไม่ต้องควักตังค์ โอ้ยโดนนำขนาดนี้ยังอุตส่าห์ร่าเริงได้กูเนี่ยโอ้ยติ๊งต้องเลยเน้นน้อยป้าพาเซ่ไปแล้วกูหักนะ <laughs> อุ้ย อุ้ยเก่งเหลือเกินเลี้ยงเก่งเหลือเกิน แจกก็แจกเถอะให้กล้าๆหน่อย อยากโดนใบแดงเว้ยอยากโดนใบแดง เอาลุกที่กิ๊ก นอนเก่งง่วงไม่กลับบ้านวะ เกินไปแล้วจะยิงมากไปแล้วไป โดนดิเฮ้ย โกหรือกาววะเนี่ยเหนียวนักเหรอเหนียวนักเหรอ โอ้ยถ่วงอ่ะพ่อเตะเธอพ่อ เหนื่อยใจจริง ดีไป ดูกับกูไปเร็วเร็วข้างในเร็วเร็ว เร็ว โยน ลอยมามงเฮ้ย กูทำไงกับมึงดีวะ โดนซะมั่งกู และแล เฮ้ย พอละมั้งดีใจเลยนักหนาแล้วนำขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้ร้อนจีเลยเว้ยร้อนมากเลยเว้ยพัดลมหน่อย จอยปิวซะมั้งกูอ่ะ ต้องโดนแล้ว ตรวจโดบโกหน่อยดิตรวจโดบโกมึงหน่อยดิ ดูมีถ่วงอีก โอ้ยพ่อเอ้ย เฮ้ย ชนคานเฉยซ้ำที ขอสักลูกหน่อย โดนดิโอ้โหเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว และแลยับแยน ต้องฝึกเยอะสงสัยต้องเอาเงินถมเข้าไปอีกต้องเปิดการ์ดเติมอีก นี่แหละใครที่อยากเห็นเจเล่นก็ประมาณนี้แหละนะสะใจพวกแกนะ ตามนั้นแหละ ร้อนร้อน hot head hot head หัวร้อนอ่ะฝากด้วยแก่เกินเกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมสัปดาห์ถัดไปอาจจะมีสวยเกินเกมของพี่นินมาสลับด้วยแก่เกินเกมแบบเปิดการ์ดก็เดี๋ยวต้องเติมเงินเข้าไปอีกยังสู้เขาไม่ได้เลยดูสิหมดไปเป็นแสนแล้วแขนยังไม่ได้จับเลย เอ๊ะอันนี้เรื่องบอลหรือเรื่องน้องนิกไปเที่ยวเราอ่ะขอบคุณมากนะที่ดูมาลาละ ไปเว้ย